สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาพบกันในวันปิดลีก พี วี พี นะครับขอให้โชคดีนะสำหรับคนที่ตามล่าหา Ranger นะครับคลิปแรกลงมาแล้วนะรีวิวโคนี่สล็อตครับบอกเลยนะครับว่าเสียงตอบรับอย่างดีเลยครับเพราะ Ranger ใช้งานแบบตึงเปี้ยเลยทีเดียวนะต้องอย่าลืมครับ Ranger ตัวเสริมนะครับตัวเสริมก็อาจจะแบบ hyper max ก็พอแล้วนะไปดูในคลิปแล้วกันนะครับว่าจะตัดสินใจปั้นยังไงอ่ะส่วนคนชอบจริงจะทำเก้าดาว max ก็ไม่ได้ห้ามอ่าแค่ดูทีมสักนิดหนึ่งนะครับว่าทีมของเราเนี่ยมันต้องการ Ranger ประเภทไหนเป็นหลักอยู่นะครับแล้วก็เดือนหน้า collabo นะอ่านะเผื่อบางคนกบเก้าดาวมีชุดหนึ่งอ่ะมือมันสั่นเนี่ยอยากจะปั้น Ranger สักตัวหนึ่งเก้าดาว max ก็อาจจะแบบตัดสินใจสักนิดนึงอ่าเผื่อ collabo มีตัวชอบมีตัวใช่มีเรื่องดังแล้วเปิดได้นะก็วางแผนกันให้ดีๆนะครับเอาวันนี้เปิดกาชาตามล่ากันต่อนะครับก็ ไอเริ่มต้นที่ ไอ ดี นี้เดี๋ยว ไอ ดี อื่นผมจะไล่ๆเปิดนะครับ ไอ ดี นี้ผมมีตัวนี้ max แล้วก็อาจะเป็น ยมยมผมอยากได้มากๆนะครับลองลงมาก็เป็นสล็อตนี่แหละอ่าอื่นๆก็จะเป็นเจมมงเจมม่วงอาจจะดูว่าจะประสบความสำเร็จไหมนะครับส่วน ruby ผมไปเปิดเดือนหน้านะอ่านะเพราะว่า loop น่าจะเป็น loop โดนแน่นอนแปดดาวนะครับก็ในรอบ collabo นะฉะนั้นใครอยากได้เกียร์โดนแน่นอนก็ไปรอ collabo ดีกว่านะอ่าฉะนั้นก็วางแผนกันตามนั้นครับถ้ามีทุนอยู่ก็สบายๆนะครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับเจ้น้ำการค้าท็อปเซ็นเตอร์ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับมาเจ้านี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็เติมเกมมากกว่าห้าปีนะครับปลอดภัยจะได้นะเติมถูกในเกม Ranger มีแค่ iOS ครับทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android นะครับอ่าแล้วก็สามารถที่จะจัดได้นะถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby เนี่ยอ่า Android จัดได้ครับถ้าเกี่ยวก็ต้องหา iPhone iPad มาเปิดอยู่ดีนะครับส่วนบริการโปรแกรมสำรอง ยู จี Phone อ่าใครเล่นหลาย ไอ ดี ครับอุปกรณ์เดียวหลายหน้าจอนะสอบถามที่ร้านค้าได้เลยครับเล่นเกมอะไรได้บ้างต้องทำอะไรไงนะสนใจแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์กับใต้ description คลิปนะครับเจ้านำการค้า Top Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับมาใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับ อันในส่วนของกิจกรรมในเกมขับนะครับก็ยังไม่ได้แจกนะอันนี้เห็นแบบว่าโหคนทักมาเพียบเลยผมก็พูดไปในคลิปอันนี้ก็เหมือนเดิมก็จะพูดในคลิปเหมือนเดิมครับว่ากิจกรรม LINE Game Club แจ้งแจ้งผู้พัฒนาไปแล้วนะครับที่เหลือเป็นเรื่องของเขาผมไม่สามารถที่จะรู้หรือจะเจ๋งอะไรขนาดนั้นครับแจ้งก็คือจบเรียบร้อยนะครับว่าอ่ะแจ้งไปเรียบร้อยนะครับคือกิจกรรม LINE Game Club เนี่ยเมื่อรอบล่าสุดนะครับ ก็เหมือนกันเหมือนจะบอกว่าแจกประมาณราวๆนี่แหละสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดส่วนกิจกรรมล่าสุดอ่ะมันสิบเจ็ดนะครับก็ตามประกาศตามนั้นแต่ของรอบล่าสุดเนี่ยเขาไปแจกรวดเดียวกับตอนอัปเดตเข้ารอบใหม่เลยนะซึ่งมันแบบว่าล่าช้าไปแบบสองอาทิตย์กว่าๆเลยรอบนี้ก็เลยไม่สามารถให้คำตอบได้เพราะผู้พัฒนาเขาไม่ไม่มานั่งบอกหรอกนะครับว่าเขาจะเมื่อไหร่เพราะว่ากิจกรรมอ่ะมันเป็นของไทยล้วนๆนะครับพอเป็นกิจกรรมของไทยล้วนๆปุ๊บเนี่ยก็ประเทศเราประเทศเดียวบางทีเขาก็เลยแบบอาจจะดีลงดีเลยบ้างนะครับอาฉะนั้นก็จะเป็นประมาณนั้นนะเออนะครับก็ ยังไม่มีใครได้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับไม่มีบิดนะส่วนใหญ่คนที่บิดเนี่ย ผมว่าทำอะไรผิดซะมากกว่าอย่างกิจกรรมรอบที่แล้วก็ได้กันหมดทุกคนนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่ากิจกรรมเป็นกิจกรรมไทยทำผิดเงื่อนไขอะไรบ้างไหมนะครับคนที่ไม่ได้คืออย่างที่บอกแจ้งเกมสินะครับเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเองนะครับว่าคุณทำอะไรผิดพลาดไหมเออไม่ใช่มาบอกบิดบิดบิดอย่างเดียวโดยที่ไม่ทำเลยเลยเหมือนแบบโดนโจรปล้นแล้วแบบรอตำรวจมาช่วยแต่ไม่แจ้งตำรวจมันก็ไม่ได้นะรักษาสิทธิ์ตัวเองก่อนเป็นหลักเราจะได้รู้เหตุผลว่า อ่าไม่ได้เพราะอะไรอ่าหรือแบบแจ้งแล้วแบบเฮ้ยเขาให้ย้อนหลังอ่าอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าบินเอามาทำซากอะไรเนี่ย นะครับอาฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมในเกมขับก็ไม่ต้องถามแล้วนะครับรออย่างเดียวครับตอนนี้นะครับคือมันยังไม่มีใครได้สักคนนะนะครับแล้วก็กิจกรรมมันก็ต้องรอนะครับว่าอ่ามันเหมือนเป็นกิจกรรมที่อนุมัติพิเศษมันก็เลยอาจจะโอ้โหได้เบสบอลออกนะ แล้วโอ้โหดูออกเลยเจอแบบนี้ เออ ประสาทจะแดก อ่ะอยากได้ตัวหลักๆอย่างที่บอกครับได้ตัวอื่นก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ อ่ะแต่แต่เข้าใจนะคือหลายคนแบบว่าลายเกมขับมันมีตั๋วกาชาห้าใบ เออแต่ห้าใบคือมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตก็ได้นะอ่าบอกไปแล้วครับว่ามีให้เปิดอย่างดีกว่าไม่มีให้เปิดอันนี้ผมก็เลยเข้าใจอยู่เหมือนกันก็เลย รอดูแล้วกันอ่ะรอบนี้นะครับก็ เอ่อเร่งเร่งให้เขาแจกแล้วนะ เอออยู่ที่เขาแล้วแหละครับว่าเขาจะ แจกให้ตอนไหนคือพยายามบอกว่าให้มันทันก่อนมืดหมดนะไม่งั้นโดนด่าเละเทะนะครับก็รอดูใจผู้พัฒนาแล้วกันนะครับ บางรอบมันก็แย่อยู่กันเนอะไม่เข้าใจสาเหตุเลยบอกเลยบางเรื่องอย่างที่บอกครับว่าอ่าแม้ว่าเราจะรู้ข้อมูลเบื้องหลังแต่บางอย่างก็ไม่เข้าใจเหตุผลมันไม่ทำวันนิดเดียวเองติดปัญหาอะไรเพื่อนตกกระชาห้าใบนะครับคนแบบถูมือรอกันเต็มครับ เออนะครับ หรือเขาจะแบบมองว่า เอาไว้เปิดโคลาโบแล้วกันเอออันนี้ไม่รู้รอนะครับรอนะครับไม่มีบิดบอกแล้วนะครับบิดก็โดนฟ้องอยู่แล้วครับ ใครก็จะมาบิดนะอย่างที่บอกว่าคนที่ไม่ได้ส่วนใหญ่จะมีปัญหาโดย ไอ ดี ตัวเองหรือแบบปล่อยเหตุการณ์เอาไว้เช่นแบบคุณขึ้นลีกที่ยังไม่เคยขึ้นแจ้งเกมครับแต่ถ้าเกิดเขาแบบตอบกลับมาว่าเคยขึ้นไปแล้วผมก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะผมเองก็เคยโดนนะครับอ่าแต่ว่าถ้าเขามีข้อมูลนะครับตรวจสอบเรียบร้อยก็คืนนะแล้วแต่เคสครับบอกเลยครับ คือทุกวันนี้อย่างแบบว่า อ่าพลาดลบ Ranger พลาดลบเกียร์นะครับข้อมูลล่าสุด ที่ที่ผมได้มาจากทีมงานนะคือเขาบอกว่าแจ้งไปเลยนะแม้ว่าเราอาจจะเคยทำเรื่องเอาคืนแล้วนะครับหรือว่าอ่าเคยอะไรมาแล้วนะครับแจ้งได้หมดแต่ว่าจะได้คืนหรือไม่ได้คืน ทางนั้นจะพิจารณาเองไม่ทราบเหตุผลด้วยว่าพิจารณาจากอะไรบ้างเอาเป็นว่าเจอปัญหาในเกมแจ้งไปก่อนครับ ขึ้นลีกไม่ได้นะครับทำไมนู่นหายทำไมนี่หายนะส่วนปัญหาเรื่องของการโอ้โหไอไว้ก็มามีแล้วนี่ว่าไอดีนี้จำได้ว่าตอนครบรอบสิบปีเนาะ ไอไว้ได้ครับด้วยตั๋ว อ่าครบรอบสิบปีนะครับมีมายากลด้วย เนี่ย ดูครับมาแล้วมาซ้ำนะครับ อ่ะเมื่อกี้เรื่องอะไรวะ <laughs> ลืมเลยครับเออนะครับก็ก็เรียกได้ว่าแจ้งเกมมีปัญหาอะไรก็แจ้งเกมเอาไว้ก่อนอ่านะครับก็ อ่าถ้าเขาพิจารณาว่าจะให้คืนเขาก็จะให้คืนเอง นะครับคือทางนั้นเขาก็จะไปเช็คนู่นนี่นั่นนะรายละเอียดนะครับ อ่าฉะนั้นมีปัญหาอะไร แจ้งเกมนะไม่ต้องแจ้ง TKrangers นะครับ TKrangers ไม่สามารถติดต่ออะไรได้เป็นพิเศษ คือสามารถที่จะส่งเรื่องได้อย่างแบบว่า คุณบอกว่าเจอไอ้นี่ยังโปรยังเยอะอยู่ส่งมาไม่มีใครส่งสักคนหนึ่งคนหนึ่งก็ไม่มีครับเงาแม้แต่เงาก็ไม่มีอย่างเงี้ยส่งมาสิผมส่งแบนให้ได้อ่าทำเรื่องโดยตรงได้นะครับอ่าส่วนเรื่องปัญหาพวกนี้นะครับอ่า login อ่า login เมื่อกี้ที่พูด login นะครับคือมันเป็น bug ของ อะไรก็ไม่รู้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนแต่มันเกิดขึ้นกับใครก็ได้นะวิธีการรออย่างเดียวมันเหมือนกับระบบข้อมูลอ่ะมันมันทับซ้อนจนมันมันจำไม่ได้นะมันก็เลยขึ้นยืนยันตลอดนะฉะนั้นเนี่ยทำได้แค่รอนะครับถ้ารีบก็จะแบบรีกงรีเกมย้ายไปเล่นอุปกรณ์อื่นนู่นนี่นั่นครับก็อาจจะยังเข้าอาจจะเข้าได้เลยนะครับเพราะว่าปัญหาเดิมอาจจะมีข้อมูลค้างอยู่นะครับ อ่าที่เหลือก็ทำได้แค่รออย่างที่บอกบางอย่างผมก็ทำอะไรไม่ได้ทำได้แค่รออย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดมีอะไรก็ลองสอบถามดูครับบางเรื่อง ถ้าสมมติคุณโชคดีถามมาในช่วง เวลาถามผมที่เพจนะมีอะไรก็ถามเลยครับไม่ใช่ว่าแบบว่างไหมอะไรไหมไม่ได้คุยครับ พิมพ์ปัญหาเลยถ้าเป็นปัญหาที่ผมว่างอยู่พอดีโอเคปัญหานี้ช่วยได้ก็จะแจ้งครับปัญหานี้เพิ่งพูดในคลิปพูดทุกวันก็จะแปะคลิปไปหรือบางอย่างไม่รู้จริงก็อาจจะให้แจ้งตัวเกมนะคือมันทำอะไรไม่ได้จริงๆครับ อ่ะดูครับบ่นไปบ่นมาเปิดจะหมดตูดอยู่แล้วนะครับ อ่ะห้าใบสุดท้ายแล้วกันพอละ นะครับดูดิสล็อตบาวยมสองตัว นั่นไงอ่ะแถมอ่ะเอาไปทั้งหมดเลย หมดชีวิตฉันให้เธอแล้วนะครับต้องการสองตัวเท่านั้นบาวยมกับสล็อต ได้จบปึ้งเลย ไม่ได้จบเฮ ดูดิจะจบปึ้งหรือจะจบเฮ อ่ะโคลวงโคลโบเก็บกันใหม่ละ โอ้โหตาลีเตอร์เลือกเก็บมา โดนดูดครับเป็นปกติครับเกมทุกรอบโคลโบจะต้องมีอะไรบางอย่างมาดูดนะครับ ขึ้นอยู่กับเราครับ นั่งทับมือไหวหรือเปล่า อ่ะเปิดหมดนะครับเดี๋ยวค่อยเก็บใหม่ไม่เป็นไรครับของฟรีนะครับก็ไปลุ้นเอาครับห้าใบสิบใบสิบห้าใบยี่สิบใบ ลุ้นโคลโบได้ อ่าหรือไม่ก็เอาเกียร์นะครับเออเอารูบี้นะครับที่จะไปเปิดเกียร์นะเอ้ยเดี๋ยวผมเปิดเกียร์ดีกว่าไอดีนี้ผมอยากได้โดนแน่นอนหลายๆไอดีนะครับก็ไม่เอาละไม่เอาไม่เอา รูบี้ไปเปิด Ranger นะเอารูบี้เปิดเกียร์เออก็ไม่รู้อีกจะออกไหม เออเกมนี้มันทั้งสับสนจริงๆนะอ่ะสุดท้ายโดนรับประทานเรียบร้อยครับคือด้วยความที่ว่าการเปิด Ranger ออกง่ายกว่าเปิดเกียร์เอาง่ายๆถ้าเปิดได้เกียร์ก็สบายใจครับเอาไปใช้ได้ยาวนานนะครับส่วน Ranger ก็เหมือนกันแหละถ้าตัวไหนใช้ดีก็ใช้งานได้เป็นปีนะครับใครเปิดกาชาก็ตามนั้นเดี๋ยวผมเปิดต่อ ไอ ดี อื่นนะครับ มาเปิดกันต่อ ไอ ดี สิบ นะครับ ไอ ดี สิบ อยากได้บอสมืดเลยเท่านั้นเลยนะครับเพราะว่า ไอ ดี นี้ล็อกก็ไม่มีครับไม่มีตัว damage แบบประเภทตึงๆเลยนะ ไอ ดี นี้เลยไปเล่นทางบินนะครับ อ่าดูทรงแล้วน่าจะหมดเกลี้ยง <laughs> หมดเกลี้ยงทุกอย่างเลย อ่ะร้านค้าอีเวนต์นะครับจำได้ว่าตั๋วกาชาน่าจะแลกไปยังไม่ครบ โอ้โหกบเติบอะไรยังไม่ได้แลกเลยนะอ่ะแลกทิ้งไว้ก่อน เออแลกทิ้งไว้ อ่ะไม่เป็นไร สิบใบ สิบใบขอให้ได้ลุ้นนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะผมก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันครับว่าถ้า LINE Game Club แจกมาห้าใบเออมันก็จะได้ไปเรียบร้อยแล้วนะ อ่าฉะนั้นอย่างที่บอกเห็นใจครับทำได้แค่รออย่างเดียวครับ แจ้งไปเรียบร้อยเพื่อนที่บอกว่าแบบพอมันเป็นของไทยอย่างเดียวเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาติดปัญหาอะไรต้องรออะไรไหมสุดท้ายถ้าแบบว่ามันจะไปแจก อ่าพร้อมอัปเดตโคโลโบก็ต้องเป็นตามนั้นนะเพราะเราไม่รู้จริงๆว่ามันติดปัญหาอะไรนะครับ ตู้กาชาก็เหมือนกัน <laughs> ติดปัญหาอะไรเห็นคนบอกว่าบอทมืดออกยากมาก นะครับแต่ผมเห็นอยู่เหมือนกันเห็นมีคนเปิดได้ด้วยรูบี้นะเห็นส่วนใหญ่เปิดด้วยรูบี้นะครับออกบอสมืดอยู่เหมือนกันนะ โอ้โหก็ออกอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวบินเดี๋ยวเผลอไปทำบินตัวอื่นซะเลยนะ มาเปิดกันต่อ ไอ ดี เก้า นะครับ ไอ ดี เก้า ตัวผมเหลือเยอะนะก็จะเอามาแบ่งเปิดนะครับนี่นะครับส่วนใหญ่ผมจะมีบอสมืดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวหาก่อน เดี๋ยวจะเอาตั๋วกาชานะครับรีดทั้งหมดนะครับช่วงนี้คือเรียกได้ว่าคนอยากได้ก็อยากได้นะเออแล้วก็เหมือนกันครับคนเปิดได้ก็เปิดได้นะครับคนเปิดไม่ได้ทำไงก็เปิดไม่ได้ผม มันมันไม่รู้จะแนะนำอะไรอ่ะผมก็แนะนำได้แค่ว่าเอาใจช่วย เอาใจช่วยอย่างเดียวเลยนะครับคือผมจะมองแค่ว่ามันไม่น่าจะเกลือได้แบบตลอดนะครับมีอยู่เหมือนกันนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าแบบ เขาอาจจะเปิดได้บ้างไหมไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยไม่ได้อะไรเลยไม่เคยได้เลยเลยนะคือบางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหพี่ปีสองปีผมก็ไม่ได้เลยนะครับโอ้นี่ยังไม่ได้แลกเลย อ่าอ่าฉะนั้นก็ แลกมาล่านะครับ แล้วก็ไม่เปิดเยอะนะเอาไปเน้นโคลโบดีกว่านะครับเพราะว่าตัวหลักผมมีครบแล้วนะครับ อ่านะครับแล้วก็ตัวที่ต้องการน้อยตัวเหลือเกินเออครับแต่ถ้าเกิดได้มาก็ปังนะ อ่าคลิปนะครับไปดูแล้วกันครับตลอดโอ้โหนี่มาครับ อ่ะแรกๆไปให้ครบซื้อไปให้ครบให้เลขมันสวย แต่เปิดนี่ไม่เปิดเยอะนะอ่ะแลกกบม่วงครับให้เขารู้ว่าเราอยากได้อ่าเพราะเปิดสั่งมืดนะ ต้องใช้กบม่วงในการปั้นนะครับส่วนบางตัวอาจจะแบบว่า skill หนึ่งนะครับก็ใช้ได้แล้วนะครับอ่ากบมีไม่เยอะนะครับก็บางตัวนะเน้นย้ำว่าบางตัวนะครับ skill หนึ่งใช้งานได้แล้วเช่นเอามา reset เอามาป่วนครับก็เอามาใช้ได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้กบ ครบยี่สิบตัวครับอาจจะไปเลือกปั้นตัวที่มันแบบเน้นเน้นตึงๆแล้วกันนะ อ่ะเป้าหมายครับ สองตัวหลักๆอ่านะครับเบายมกับสล็อตนะครับ เปิดห้าสิบใบพอไม่เอาเยอะแล้ว ไม่เอาเยอะนะ เออครับเพราะว่าเป้าหมายของผมก็โอ้โหก็ออกคือมันก็ออกจริงๆนะเข้าเกมผมยังทำเหมือนเดิมครับว่าเข้าเกมเป็นมูลเก้าดาวกับลิงคลาสเก้าดาว นะครับอ่ะเยลลี่มีไว้ก่อนอ่าอย่างดันยากก็เหมือนกันคนก็จะถามผมมาเยอะผมก็ไม่ใช่ผู้พัฒนานะคืออย่างที่บอกว่า โอ้โห นี่กำลังมองหน้าอยู่ว่าบอสตัวไหนวะเนี่ยบอสผู้กันอ่ะถือว่าเป็นตัวกันบินที่ดีที่สุดนะตอนนี้คือเสียงบนลีกระดับสูงหรือบน top ตำนานครับเขายืนยันเป็นเสียงเดียวกันหมดนะครับว่าถ้าจะกันบินดุตัวเนี้ยคือที่สุดเลยนะครับอ่าเพราะว่าตัวมันเองอ่ะจิ้มดูไม่ได้ต้องไปดูในหน้าทีมนะครับคือตัวมันเองเนี่ยก็ตีธรรมดาก็มีผลนะครับเพราะว่าถ้าชนะด้วยนะครับ damage skill ก็มีผลฉะนั้นเนี่ยใครที่เบื่อบินดุนะก็คือตัวโคนี่คริสต์มาสบินเนี่ยไอตัวนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์อ่าส่วนเจมผมรีวิวไปแล้วครับคือเขาบอกว่าถ้าเล่นเป็นทีมเรามีตัวหนืดอ่าและหนืดหยุดห้านะครับเพิ่มแร่พันอะไรประมาณนี้ครับมันก็ทำให้ตัวบินไม่ได้ออกมาเยอะขนาดนั้นเจมก็ช่วยได้บ้างแต่ว่ามันยังกันไม่ดีเท่าผู้กันเพราะว่าผู้กันมันชนะท่าโดยตรงแล้วก็กันตัวอื่นๆได้ด้วยนะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบเบื่อตัวบินจริงๆครับผู้กันก็ค่อนข้างจะ ตอบโจทย์ อ่าฉะนั้นก็ เอาให้ได้นะ เออนะมาทีนี้ผมเป้าหมายผมโคโรโบไว้ก่อน อื่นๆไม่เป็นไรครับมีบอสมืดแล้วก็ จบนะครับ อ่าไปลุ้นกันต่อครับ อ่ะอีกยี่สิบใบเอาแค่นี้พอเฮ้ยถือว่าได้ตัวดีแล้ว เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากบมีเยอะมากๆครับก็คงจะลองปั้นดูไหมเออหรือแบบเดี๋ยวค่อยปั้น ไอ ดี นี้ให้มันไปอยู่ในลีกที่แบบว่าเริ่มเจอบินตึงๆคือผมอาจจะแบบว่าด้วย ไอ ดี ไม่ได้แบบตึงขนาดนั้นนะครับแต่เดี๋ยวคงต้องตึงแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้เหมือนพวกเกียร์อย่างเงี้ยผมยังไม่ได้จับมาใส่เลยคือจำได้ว่ารองเท้าคริสต์มาสผมยังไม่ได้จับมาใส่เลยนะ อย่างที่บอกครับบางทีก็เล่นแบบย่อนๆนะ อ่ะแถมเพิ่มไปอีกนิดนึงแล้วกัน มันก็อยากได้อ่ะผมก็อยากได้นะโยมสล็อต คือตัวพวกนี้มันใช้ได้ยาวนานครับ combo ถือว่า อ่าถ้าไม่ใช่ช่วง buff สมมุติว่าเกมปรับสมดุลหรืออาจจะมีการ nerf คือด้วย skill อ่ะของ Ranger ผมว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่นะ combo ก็ อ่าอย่างตัวดืดและเนืดรู้กันอยู่แล้วครับว่าจำเป็นจะต้องปล่อยตัวเยอะแต่ถ้าเกิดเป็นช่วง buff หรือว่า Ranger ตัวนั้นๆ buff อย่างตัวนี้ในสมัยที่ตัวหนืดนะคนนี้กองเชียร์เนี่ยในสมัยที่ตัวหนืดแบบว่าใช้ดีมากเนี่ยตัวนี้ก็มีการหยิบจับนำมาใช้เยอะ แต่พอไม่ใช่ช่วง buff ช่วงอะไรก็ ไม่ได้ใช้กันนะครับแต่ว่าคนนี้กองเชียร์เขาเลิกใช้กันไปนานแล้ว คืออย่างที่บอกครับมีไว้ก่อนบางอย่างโอ้โหนี่ก็เหมือนออกเรื่อยๆเอ้ยนี่เดี๋ยวทะลุแล้วนะเปิดทะลุแล้วอ่ะสุดท้ายสุดท้าย เอออ่ะแม่ชีมีหรือยัง ตัวมันเป็นตัวปกตินะจริงๆทำออกมาค่อนข้างดีครับแต่ว่าใช้จริงก็ มันไม่เหมือนแบบตัวอวยในของเกมนะโอ้โหก็ออกอีกอะดูครับว่าออกแบบทะลักไหลมาเทมาเลย โอ้โห เรียกได้ว่าเนี่ย ไอตัวที่แบบว่าถือว่า อ่าบาวฐานเสริมไปดูรีวิวแล้วกันผมบอกไปแล้วนะครับว่ามันยังดีไม่สุดผมให้มันอยู่ในระดับเดียวกับประมาณแซลลี่ไอดอลอ่าไม่นับความสามารถนะไม่นับความสามารถครับผมถือว่าก็ค่อนข้างจะ อ่าใช้ได้แหละแต่ว่ามันมีตัวดีกว่าคืออย่างที่บอกว่าถ้า damage มืดต้องบอสมืดอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็จบไปเลยไม่ต้องไปหาแบบตัวอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมเช็คกบม่วงนิดนึงครับ โอ้โหหกสิบเอ็ดตัวอ่ะสบายๆก็เดี๋ยวค่อยไปจัดสรรปันส่วนดูแล้วกันนะว่าแบบว่าจะเอาตัวไหนหยิบจับมาเข้าทีมหมดแต่ก็แบบว่าทำใจลำบากนะครับเพราะว่า ตัวไหนผมทำเก้าดาวแม็กแล้วก็ไม่อยากเอาออกโอ้โหอ่ะ เดี๋ยวค่อยพิจารณากันอีกทีนึงนะว่าจะเอายังไงครับ มาเปิดกันต่อ ไอ ดี หกนะครับ ไอ ดี สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ไอ ดี นี้สายการบินก็จะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนักครับแต่ว่าก็อยากจะเอาให้ภาคพื้นมันตึงๆนะครับอ่ะบอสมืดนะครับผมยังไม่ max นะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอสมืดมาโอเคนะครับนี่มี อ่าไม่ได้ใช้อัปเกรดธาตุด้วยเออนะครับเพราะว่าอ่าไม่ได้เน้นภาคพื้นเท่าไหร่เน้นบินดุนะครับอ่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวคงจะพยายามทำให้ภาคพื้นครับมันตึงๆสักนิดหนึ่งนะครับก็เลยมาเปิด อ่ากดรับก่อนนะเดี๋ยวเปิดกันสักประมาณหนึ่งครับแล้วก็แน่นอนครับเป้าหมายหลักๆก็จะเป็นโคโรโบแหละนะ อ่านี่ถุงร้านค้ากิวนะครับเผื่อใคร ยังไม่ได้จากหัวกิวครับเข้าไปกราบกรานขอนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่า อ่าถ้าเก็บกันจริงจังหน่อยเนี่ยเดือนหนึ่งจะซื้อได้ ซื้อได้ทุกเดือนนะผมว่าน่าจะซื้อได้ทุกเดือนนะครับ อ่ะมาหลักสูตรเดิมนะครับ เออจริงๆเราต้องซื้อจากร้านค้ากิวสิวะไออันนั้นเดี๋ยวต้องแลกอยู่ดีครับ อ่ะร้านค้าอีเวนต์ครับ นี่ยังไม่ได้แลกเลยนะครับแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆคงจะแลกกันไปหมดแล้วนะ เพราะว่าตกกระชานี่เป็นอะไรที่สำคัญนะครับแต่ผมเนี่ยจะอย่างที่บอกผมจะวางแผนอ่ะผมรู้แล้วว่าแสงมานะครับแสงมาอ่ามีตัวอะไรต้องการบ้างนะครับมืดมามีตัวอะไรต้องการบ้างนะครับเพราะว่าต่อด้วยโคโรโบอ่ะเออนะ ระวังไว้หน่อยครับอ่ะตั๋วอันนี้สำคัญครับอ่าไว้ดีเซนความสามารถเก้าดาวครับอ่ะมาครับน่าจะมีตั๋วเยอะอยู่ประมาณหนึ่ง โอ้โหก็ไม่ได้เยอะนะ <laughs> ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะอ่ะขอเปิดสัก หกรอบแล้วกัน อ่ะเป้าหมายไปโคโรโบแล้ว เพราะว่าจะได้ ใช้ทิศทางไม่รู้ว่าทิศทางใหม่ๆจะมาไหมหรือทิศทางเดิมๆแล้ว buff ขึ้นมานะครับหยุดห้าจะกลับมาเหมือนเดิมครับแล้วก็ buff ให้มันโหดไหมหยุดห้ายังโหดนะครับหยุดห้าจริงๆยังโหดมากๆอยู่นะครับ อ่านะแม้ว่าจะมีความสามารถต่อต้านแต่ผมมองว่าก็ยังโหดหรือเกมจะยังเน้นย้ำไปที่ อ่าเพิ่มแร่พันธุ์เพราะว่าความสามารถยังไม่ได้ถูกใช้นะความสามารถต่อต้านเพิ่มแร่พันธุ์นะครับข้อมูลอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้ว สองสาม เดือนแล้วมั้งนะครับ อ่านะครับแต่ว่ายังไม่ได้ใช้เพราะว่าเพิ่มแร่พันธุ์มันยังไม่เยอะเท่าไหร่ต้องออกมาอีกผมว่าถ้าคนระโบเป็นเพิ่มแร่พันธุ์อีกรอบนึงเนี่ยก็น่าจะเตรียมตัวเห็นนะครับในเดือนมีนาคมเลยก็ได้นะครับในส่วนของต่อต้านเพิ่มแร่พันธุ์ ซึ่งถ้าเกิดโดนต่อต้านเพิ่มแร่พันธุ์เนี่ยต้องอย่าลืมนะว่าความสามารถแบบมันกันได้แค่ตัวนั้นตัวเดียวเออหลายคนบอกว่าเดี๋ยวพอต่อต้านเพิ่มแร่พันธุ์มาตัวเพิ่มแร่พันธุ์ก็จะใช้งานไม่ได้ต้องอย่าลืมว่าเพิ่มแร่พันธุ์มันก็จะเฉพาะเจาะจงนะครับอ่าเฉพาะเจาะจงไปที่ตัวนั้นๆว่ามันแค่ตัวนั้นนะแต่ถ้าเกิดตัวอื่นๆในทีมโดนก็เหมือนกันครับเพราะว่า Ranger ที่ยังสำคัญในทีมผมว่าก็ยังมีหลายตัวสมมุติว่ามี Ranger ตัวโหดๆเลยแสงมืดหรือตัวปกติมาดีๆสองตัวสมมุตินะมาแบบเจ๋งๆตึงๆเลยสองตัวนะครับมันก็จะมีแค่สองตัวนั้นน่ะที่ต่อต้านเพิ่มแร่พันธุ์แล้วอีกแปดตัวในทีมอ่ะมันไม่สำคัญหรอมันก็สำคัญไงฉะนั้นผมก็เลยยังมองว่าเพิ่มแร่พันธุ์ก็ยังสำคัญนะครับ อ่าอีกอย่างนึงคือบั๊กเออนะครับอย่างทุกวันนี้บางคนยังยังโดนอยู่เลยครับในส่วนของอ่าความสามารถนะครับต่อต้านหยุดห้าวินาทีอ้าวแล้วทำไมยังโดนมันติดบั๊กนะเกมนี้ อ่าช่วงช่วงประมาณทั้งสองสามปีหลังเนี่ยบั๊กเยอะมากเพราะว่าผมบอกไปแล้วว่าเกมพยายามจะพัฒนาให้ก้าวข้ามขีดจำกัดแต่ว่ามันก็ยังข้ามไม่ได้เอาหนีไปไปมาเอาแล้ว ไหลอีกแล้วครับ ไปมาคือหมด คือคือเกมพยายามจะก้าวข้ามขีดจำกัดแต่ว่าบางอย่างมันก็ยังก้าวข้ามไม่พ้นครับมันก็เลยติดปัญหานู่นนี่นั่นเยอะนะครับอ่าเนี่ยอ่ะเน้นย้ำอีกครั้งครับทิ้งท้ายโอเคเปิดแค่นี้พอแล้วจบเลยดีกว่านะครับ อ่ะก็ทิ้งท้ายนะเพราะว่าคำถามนี้เดี๋ยวเชื่อว่าจะต้องถามกันอีกเยอะนะครับว่าไลน์เกมขับทำไมไม่แจกสักทีนึงครับรอบที่แล้วเนี่ยก็ delay ประมาณสองอาทิตย์เลยไปแจกตอนอัปเดตรอบนี้ก็เหมือนกันไม่สามารถที่จะตอบคำถามได้แม้ว่าในประกาศเขาแจ้งมาว่าสิบเจ็ดนะครับแต่สุดท้ายก็รอดูตอนนี้คือผมก็ แจ้งไปแล้วนะครับแจ้งไปสองครั้งแล้วนะเพื่อที่จะแบบเร่งว่าเมื่อไหร่จะได้ครับคือไม่มีคำตอบอยู่แล้วตอนนี้คือแจ้งแล้วก็ทำได้แค่รอนะครับเพราะว่าคนจัดการจะเป็นแค่ทางผู้พัฒนาแล้วก็กิจกรรมมันเป็นของไทยเท่านั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวถ้าคนอื่นได้แล้วเราไม่ได้เนี่ยอันนี้ค่อยมาตกใจแต่ตอนนี้คือยังไม่ได้แต่ก็ยังที่บอกว่าเข้าใจแหละเพราะว่ามันมีตั๋วห้าใบครับบางคนอยากจะได้ตัวมืดมากๆนะครับก็ ทำใจแล้วกันถ้าสุดท้ายไม่ได้ไปได้ตอนอัปเดตก็คิดซะว่าเอาไปเปิด collabo แล้วกันเนาะอ่ะฉะนั้นกิจกรรมนี้ก็ทำได้แค่รออย่างเดียวครับอ่ะใครเปิดกาชาขอโชคดีนะให้ได้ Ranger ตามที่ต้องการครับ ส่วนถ้ามีทุนอยู่อ่ะแพ็คเพิกยังไม่ได้จัดจะเปิด Ranger จะเติมทุนไป collabo สบายๆครับแนะนำร้านเติมเกมวันนี้นะครับเจ๊น้ำการค้าทาวเวอร์เซ็นเตอร์ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็เติมเกมมากกว่า ห้า ปีแล้วนะครับ เติมถูกมีแค่ iOS นะทางร้านไม่มีการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android ถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android ก็จัดได้เลยนะครับส่วนบริการโปรแกรมจำลอง ยู จี โฟร์ นะใครนะครับเล่นหลาย ไอ ดี นะครับด้วยอุปกรณ์เดียวหลายหน้าจอนะทำได้หลายเกมครับสอบถามร้านค้าได้เลยครับว่าเกมไหนทำได้บ้างต้องทำอะไรยังไงครับจะเติมเกมหรือบริการโปรแกรมจำลองครับสนใจนะไปตามลิงก์ครับแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์กับใต้ description คลิปนะครับเจ๊น้ำการค้าทอปเซ็นเตอร์ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับขอให้ได้ตามที่ต้องการนะเออนะครับอยากจะเห็นเพื่อนๆมีทีมดีๆโหดๆจะได้ได้เล่นแบบสนุกๆไปด้วยกันยาวๆนะยิ่งช่วงแบบบอทโหดๆเนี่ยการมี Ranger ตัวดีๆบอกเลยครับตั้งรับโอ้โหชนะ แบบยาวไปทางว่าวเลยนะอ่ะก็ขอให้โชคดีแล้วกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ